ค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้เราก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์ธัญมนสุริยาศักดิ์นะคะวันนี้เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลและนี่ก็เป็นเบรกที่สองนะคะเบรกที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงลักษณะนิสัยของชาวตุลนะคะและราศีและในเรื่องราวของลัคนากำเนิดของชาวตุลนะคะว่าเราจะมีจุดสังเกตอย่างไรนะคะและเมื่อสักครู่ก็ได้พูดถึงดาวประจำตัวในขณะนี้เนี่ยสถิตที่ภพลาภะราศีสิงห์นะคะมีโชคลาภนะคะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาหาราศีตุลอย่างแน่นอนนะคะก็คือถือว่าช่วงนี้นะคะมีความอุดมสมบูรณ์เนื่องจากเป็นราศีนระและได้อุดมเกณฑ์ในราศีนระจรในช่วงที่พระศุกร์อยู่ภพที่สิบเอ็ดนะคะค่ะซึ่งให้ผลดีนะคะค่ะแต่เรามีดาวสำคัญนะคะที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะอาจารย์ต้องรีบพูดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากดาวนี้เนี่ยเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะให้คุณในเรื่องเอ่อเอ่อเอ่อคุณธรรมศีลธรรมนะคะในเรื่องหลักวิชาการในเรื่องเจ้านายผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เป็นดาวที่คุ้มโทษคุ้มภัยในดวงชะตาของชาวตุลนั่นเองก็คือดาวพระพฤหัสบดีขณะนี้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ภายใต้พื้นที่ของเอ่อราศีธนูนะคะมาตรฐานตรงนี้เป็นเกษตรและมาจากสองเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนสหัชชะนะคะและเจ้าเรือนอรินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเรือนแรกค่ะ
ค่ะ
สหัชชะ มาสหัชชะเป็นเกษตรและอีกหนึ่งเจ้าเรือนอริมาสหัชชะเป็นเกษตรเช่นกันอาจารย์ให้ความหมายด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งความหมายดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแบบเขาเรียกว่าเป็นดาวที่ดีมากอาจารย์ถือว่าเป็นดาวพระเจ้าเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เหตุการณ์ที่ผ่านมาที่มีอะไรหยุดหยุดช้าล่าช้าอะไรต่างๆเนี่ยก็เนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเช่นกัน
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็โชคดีมากอาจารย์ที่เราได้มาเจอกันก็อาจจะด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะอาจารย์ดาวพฤหัสบดีท่านโคจรพัก
ค่ะ
พักก็แปลว่าถอยหลัง
ค่ะ
ถอยหลังก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล่าช้าไปหมด ถ้าต้นไม้ก็คือต้นไม้นอนหลับละอาจารย์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าดาวพฤหัสบดีท่านเพิ่งเริ่มเดินนะคะเดินก็คือโคจรปกติเนี่ยเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม กันยาอาจารย์
ค่ะ
เหมือนเหมือนต้นไม้เจอฝนเนาะ ฝนก็ตกด้วยช่วงนี้ก็ลุกขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลุกขึ้นมามีชีวิตชีวาขึ้น เพราะนั้นถ้าดาวพฤหัสบดีเปรียบเหมือนตัวคนที่อยู่ในโลกนี้ก็แปลว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีกำลังเต็มที่พร้อมที่จะเดินหน้า
ค่ะ ค่ะ
พร้อมที่จะคิด พร้อมที่จะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังหมายถึงทรัพยากรด้วยนะอาจารย์
ค่ะ
หมายถึงเงิน
ค่ะ
เงินนี่เป็นเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็ยังถ้าหมายถึงหมายถึงเศรษฐกิจของโลกด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะกลับมาฟื้นคืนชีพได้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีตุลเนี่ย ดาวพฤหัสบดีท่านได้ตำแหน่งเกษตรบดีนะคะเกษตรก็แปลว่ามั่นคงนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในเรื่องของสังคมที่ท่านอยู่
ค่ะ
หมายถึงความรู้การศึกษาเป็นเรื่องเงินนะคะ ท่านที่เป็นนักศึกษาเนี่ยก็แปลว่าการเรียนการศึกษาของท่านก็จะดีนะคะ
ค่ะ
ท่านที่มีอายุมากขึ้นนะคะ หมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเห็น
ค่ะ
คุณงามความดีของท่านนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน เงินก้อนใหญ่
ค่ะ
ท่านก็จะได้ตามวัตถุประสงค์
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วดาวพฤหัสบดีตอนนี้ค่ะ ท่านก็เสวยฤกษ์นะคะ
ค่ะ
มหัทธโนฤกษ์อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
มหัทธโนเนี่ยแปลว่าการเงินที่ยิ่งใหญ่ได้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ราศีตุลเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์
ค่ะ
และก็อยู่กับดาวเสาร์นะคะ
ค่ะ
ถ้าได้เงินเนี่ยก็สามารถที่จะไปซื้อบ้านซื้อที่ดินได้
ค่ะ
ซึ่งอีกประมาณเดือนพฤศจิกากลางๆเดือนนะคะ
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีองค์เนี้ยท่านก็จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร
ค่ะ
ซึ่งได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์
ค่ะ
ดอกบัว
ค่ะ
อยู่ที่บ้านของฉัน
ค่ะ
ส่งผลถึงงานของฉันก็แปลว่าจะเกิดดอกบัวบานสะพรั่งในภพพันธุ
ค่ะ
ก็หมายถึงธุรกิจการงานของท่านนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
จะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะคะ อย่างแน่นอน
ค่ะ
แล้วท่านก็จะไม่กลับมาอีกแล้วนะคะ จะไม่กลับราศีธนูอีกแล้ว แปลว่าเดินหน้าจริงๆแล้วนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ถือว่าให้คุณนะคะสหัชชะ
ค่ะ
สหัชชะมาเกษตร
ค่ะ
เอ่อ มาเป็นมาตรฐานเป็นเกษตร ถือว่าการเข้าสังคมในช่วงนี้ชาวตุลดีกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ดีมาก
กับการศึกษานะคะให้คุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่นะคะอาจารย์
ค่ะ
ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยยังมาจากเจ้าเรือนที่เป็นทุสถานภพ
ค่ะ
ก็คือเจ้าเรือนอริมาสหัชชะด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ อรินะคะ ทีนี้ความหมายอรินะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย อริแก้ไขไม่ได้อาจารย์ อริถอยหลังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
พอวันที่ ยี่สิบสาม
ค่ะ
กันยาที่ผ่านมา ปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะคะอาจารย์แปลว่าเกษตรเนี่ยแปลว่ามั่นคง
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาแก้ไขได้ ทีนี้การแก้ไขได้เนี่ยไม่ได้แก้ไขได้เฉพาะองค์เดียวนะคะ
ค่ะ
เราก็จะไปมองดาวที่สามารถทำให้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีสติปัญญาที่เพิ่มขึ้น มองไปนู่นเลยค่ะอาจารย์ที่ราศีเมษ
ค่ะ
นะคะ เขาถือว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยส่งกำลังถึงดาวพระมฤตยูที่อยู่ราศีเมษเนี่ยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ การแก้ไขก็จะแก้ไขแบบไม่คิดฝัน
ค่ะ
นะคะ แก้ไขได้แบบกระทันหันเหมือนอาจารย์อย่างเงี้ย วันนี้มาจัดรายการเนี่ยไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร แต่พอดาวพฤหัสบดีส่งผลถึงมฤตยูคูวิเศษเนี่ยอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
แก้ไขได้แบบปาฏิหาริย์ก็ได้
ค่ะ
ซึ่งมฤตยูเนี่ยเขาถือว่าปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปัญหาต่างๆสามารถแก้ไขได้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอริสหัชชะช่วงนี้มีปัญหา
ค่ะ
เอ่อ อริเดินหน้าแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็แก้ไขได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด
ค่ะ ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
จะมีปัญหาด้วยเช่นกันใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ก็ซึ่งมีดาวพระเสาร์อะค่ะ ท่านก็โคจรอยู่ด้วย
ค่ะ
ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเขาถือเป็นดาวที่หยุดยื้อ
ค่ะ
คือเหมือนปัญหาต่างๆเนี่ยไม่อยาก ไม่อยากให้หยุด ไม่อยาก
ค่ะ
ไม่อยากให้แก้ไขประมาณนี้นะคะแต่ด้วยอิทธิพลของดาวค่ะอาจารย์
ค่ะ
พอดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเดินมาเนี่ย ท่านจะเสิร์ช เสิร์ชแบบโคจรแบบรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวท่านก็จะแยกตัวจากดาวพระเสาร์เนี่ยไปแล้ว ก็แปลว่าปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถแก้ไขได้แบบสวยสดงดงามเลยทีเดียว
ค่ะ ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ดีขึ้นแบบมากๆอะค่ะ ซึ่งเป็นปฐมเกณฑ์อะ
ค่ะ ค่ะ
คือบัวอาจารย์
ค่ะ
ถ้าเราเปรียบเสมือนบัวสี่เหล่าอะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ดาวเสาร์ก็ถือว่าเป็นดิน ก็จะฉุดไม่ให้บัวเนี่ยผุดโผล่มา
ค่ะ
แต่ทีนี้ดาวพฤหัสบดีด้วยที่ว่าท่าน
อ่า
ท่านโคจรแบบมีกำลังอะอาจารย์
ค่ะ
มีกำลังมากคือเป็นเกษตรด้วย
ค่ะ
แล้วฉันจะต้องโคจรผ่านดาวเสาร์ไปให้ได้ แล้วก็ผ่านไปได้จริงๆด้วย
ค่ะ
ก็แปลว่าปัญหาสามารถแก้ไขได้แน่นอน
ค่ะ อ่า
นะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็คือในวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่
สิบสี่ พฤศจิกาค่ะ
นะคะพฤศจิกายนนะคะที่พระพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปเป็นปฐมเกณฑ์นะคะภพพันธุของชาวลัคนาราศีตุล
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะนี้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องดาวพระพฤหัสและพระเสาร์กันต่อขณะนี้ต้องโฆษณากิจกรรมของสมาคมแล้วค่ะนะคะก็สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะเป็นกิจกรรมที่เรียนฟรีโดยท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภิญโญพงษ์เจริญนะคะท่านนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะก็ได้เปิดอบรมโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีนะคะทุกวันจันทร์นะคะที่โครงการวัดราชนัดดารามวรวิหารในส่วนของสำนักงานใหญ่นะคะในช่วงเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะและในส่วนของวันอาทิตย์ขณะนี้ต้องงดไปก่อนนะคะเพราะว่าขณะนี้ซ่อมแซมสถานที่อยู่นะคะปิดปรับปรุงนะคะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องภัยโควิดค่ะและทุกวันอังคารนะคะก็จะมีบรรยายพิเศษหลากหลายศาสตร์พยากรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะคะวิชาการให้ฤกษ์นะคะทักษะมหายุคโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนโหราศาสตร์พม่าโหราศาสตร์ภารตะนะคะลายมือลายเซ็นนะคะมาบรรยายโดยท่านผู้มีวิชาการและมีประสบการณ์นะคะในช่วงเวลา
ค่ะ
สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะและหลังจากนั้นนะคะในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองโดยท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภิญโญพงษ์เจริญค่ะก็สามารถสำรองหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้ที่โครงการบางขุนนนท์ปากซอยสองตรงข้ามตลาดบางขุนนนท์นะคะค่ะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้และทุกวันพุธเช่นกันนะคะในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีนะคะโดยท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภิญโญพงษ์เจริญค่ะและในช่วง สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์โดยท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภิญโญพงษ์เจริญนะคะ ภาคพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ชะตาจรดวงเมืองและชะตาจรดวงคนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตรงนี้เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงเดือนละ แปดร้อย บาท ค่าเรียนค่อนข้างที่จะถูกมากนะคะอาจารย์หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อหรือโทรสอบถามได้ค่ะ และทุกวันพฤหัสบดีเช่นกันที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ ก็จะมีอบรมนะคะ โหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีเช่นกันในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และทุกวันเสาร์นะคะ ก็จะมีบรรยายพิเศษนะคะ ที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายเช่นกันในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ หลากหลายศาสตร์พยากรณ์นะคะ ที่ท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภิญโญพงษ์เจริญได้เชิญผู้มีประสบการณ์นะคะ และมีวิชาการทางด้านวิชาโหราศาสตร์และหลากหลายศาสตร์นะคะ มาบรรยายฟรีค่ะ ท่านจะได้รับความรู้นะคะ จากท่านผู้บรรยายนะคะ และในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภิญโญพงษ์เจริญก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนะคะ ท่านจะได้รับรู้เกี่ยวกับดวงบ้านดวงเมืองนะคะ เศรษฐกิจการเมืองการคลังนะคะ และได้วางแผนนะคะ ในเรื่องนะคะ
ค่ะ
เศรษฐกิจธุรกิจนะคะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาฟังฟรีกันได้ในวันเสาร์นะคะ ที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายใกล้ที่ไหนก็แวะไปที่สาขานั้นได้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นกิจกรรมดีๆของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ ก็อาจารย์ขณะนี้สอนที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็อาจารย์ก็สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาป้อมปราบศัตรูพ่ายเช่นกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีวันสอนเพิ่มขึ้นมาอีกอาจารย์คือมีลูกศิษย์ค่ะเรียกร้องว่า
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ธัญมนทำไมไม่สอนวันเสาร์อาทิตย์บ้างนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยจัดให้ในวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
วันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะคะ
ค่ะ
จะเป็นวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตอนบ่ายค่ะอาจารย์
ค่ะ
ตอนบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาตรงเนี้ยเพื่อเป็นการเสริมทักษะค่ะอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็สมาคมเราอ่ะเป็นสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ อาจารย์ก็ได้เชิญ อ่า ดอกเตอร์สาธิมา
ค่ะ
ปฐมวิริยะวงศ์นะคะ มาให้ความรู้เป็นโหราศาสตร์ไทย แต่เราจะเป็นการสนทนาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ถือว่าเราก็ได้ความรู้ทางด้านโหรด้วย แล้วก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ถ้าใครสนใจก็สามารถไปศึกษาได้นะคะ
ค่ะ
ก็ค่าเรียนก็ถูกค่ะอาจารย์เหมือนที่อาจารย์ว่านะ
ค่ะ
สมาคมของเราเนี่ยเป็นสมาคมที่ไม่ได้หวังผลกำไรนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ค่าเรียนก็ แปดร้อย บาทนะคะ
ค่ะ
อยากเจออาจารย์ธัญมน อยากเจออาจารย์ดอกเตอร์สาธิมา ก็เชิญได้วันเสาร์
ค่ะ
พอเรียนเสร็จแล้วก็สามารถไปฟังท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภิญโญบรรยายต่ออีกได้นะ
อานะคะ
ไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ตรงเนี้ยได้ความรู้มากมายนะคะ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าได้ความรู้เต็มที่หลากหลายนะคะ
ค่ะ
และแถวนั้นก็ยังมี
ค่ะ
เอ่อ สถานที่ที่
ค่ะ
น่าจะไปด้วยอย่างเช่นตลาดนางเลิ้ง
มีสถานที่เที่ยวเยอะแยะอาจารย์อาหารอร่อยเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ อาหารอร่อยนะคะ
ไปไหว้พระที่วัดวัดราชนัดดาจะมีพระโลหะปราสาทอาจารย์ซึ่งสวยงามมากแล้วก็เดินอยู่แถวนั้นนะถือว่าเที่ยวกรุงแล้วก็ไปฟังกิจกรรมของโหรว่าเขาพูดอะไรบ้างแล้วก็ทุกวันเสาร์ที่อาจารย์บอกนะคะเราก็จะเชิญคนที่มีความรู้ทางโหราศาสตร์เนี่ยหลายๆแขนงด้วยกันนะคะมาแชร์มามาให้ความรู้นะคะใครอยากจะเรียนศึกษาอะไรมีทั้งเรียนฟรีมีเรียนเสียตังค์นะคะก็ถือว่าไปแล้วคุ้มค่ะอาจารย์นะคะโหราศาสตร์นานาชาตินะคะสาขาป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ความรู้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ค่ะ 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 ค่ะก็เชิญติดต่อนะคะทางเบอร์หน้าจอได้
ค่ะ แล้วก็ของอาจารย์ก็ยังมีสอนอีกวันหนึ่งอาจารย์
นะคะ อ่าค่ะ
วันอังคาร
ค่ะ
วันอังคารนี่อาจารย์เหมาเดี่ยวเลยนะคะเต็มวันเช้าและบ่ายเป็นวิชาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยญาติเช่นกันค่ะ
ค่ะ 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 ก็เชิญนะคะ ติดต่อท่านอาจารย์ได้โดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตามเบอร์หน้าจอเลยค่ะ ค่ะ เรามาต่อดาวองค์ต่อไปกันดีกว่าค่ะอาจารย์
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้พูดถึงดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ที่โคจรอยู่พื้นที่ของราศีธนูนะคะ
ค่ะ
ซึ่งให้คุณกับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน พระพฤหัสบดียกย้ายแล้วเข้าที่ราศีมังกรก็ยังให้คุณกับเจ้าชะตาลัคนาราศีตุลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มีดาวบาปพระเคราะห์ใหญ่
ค่ะ
นะคะ ร่วมราศีกับดาวพระพฤหัสบดี คือดาวพระเสาร์ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์นะคะ พระเสาร์โคจรอยู่ในพื้นที่ของราศีธนูเช่นกันนะคะ มาแล้วตั้งแต่นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็คือช่วงปลายปีนั่นเองนะคะ
ค่ะ
อาอยู่ที่ภพสหัชชะของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เช่นพระเสาร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนพันธุนะคะ
ค่ะ
พันธุมาสหัชชะแต่เป็นดาวพระเสาร์นะคะ
ค่ะ
ร่วมและกลุ่มกันกับดาวพระพฤหัสบดี แต่ขอความหมายแรกก่อนค่ะอาจารย์พระเสาร์นะคะ
ค่ะ
พันธุมาสหัชชะและเป็นดาวบาปเคราะห์
ค่ะ
อาจารย์ให้ความหมายเลยค่ะ
ค่ะ ความหมายของดาวเสาร์นะคะอาจารย์ดาวเสาร์นี่เป็นดาวที่ใหญ่มากนะคะก็หมายถึงความทุกข์ความยากความลำบากนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาจากเรื่องคำว่าบ้านบ้านแปลว่าพันธุพันธุก็แปลว่าคนในครอบครัวแหละอาจารย์นะคะ
ค่ะ
คนในครอบครัวถ้าคนลัคนาราศีตุลเนี่ยถ้ามีดาวอยู่ในราศีภพพันธุหลายๆองค์เนี่ยแปลว่าครอบครัวของคุณเนี่ยจะเป็นครอบครัวใหญ่
ค่ะ
เพราะเป็นราศีแกนทวารอันดับหนึ่ง
ค่ะ
พอครอบครัวใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะใหญ่ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยเราก็จะสังเกตว่าท่านคลอเคลียอยู่กับดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาสองปีสามปีนะคะก็มาอยู่ในภพสหัชชะนะแปลว่าขัดแย้งกัน
ค่ะ
คนในครอบครัวเหมือนคำว่าสหัชชะก็แปลว่าพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมนะคะการที่ดาวเสาร์มาอยู่ตรงนี้เป็นราศีธาตุไฟ
ค่ะ ค่ะ
ราศีดาวเสาร์เนี่ยท่านมาจากธาตุดิน จริงๆแล้วดาวเสาร์เป็นคนที่มีความอดทนมากนะคะแต่พอมาอยู่ในราศีธาตุไฟเนี่ยก็จะถูกไฟละค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เสาไฟถูกยุแยงค่ะ สหัชชะแปลว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอ่ะคนที่อยู่นอกครอบครัวก็ดี
ค่ะ
เพื่อนฝูงที่เป็นคนข้างนอกก็ดี ก็เกิดการอยู่ในราศีธาตุไฟยุแยง ก็เลยกลายเป็นพระเสาร์อยู่กับดาวพฤหัสบดีเขาก็เลยเรียกว่าคู่พระคู่โจร
ค่ะ
คำว่าพระโจรก็คือการความคิดเห็นไม่ตรงกันนะ
ค่ะ
ก็จะขัดแย้งกันนะ
ค่ะ
ขัดแย้งกันแต่ด้วยที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยท่านมาอยู่บ้านดาวพฤหัสบดี
ค่ะ
มาเป็นผู้อาศัยเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เจ้าของบ้านเนี่ยท่านมีตำแหน่งเป็นเกษตร
ค่ะ
แต่บางทีดาวพฤหัสบดีที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยท่านฟังปัญหาต่างๆเนี่ยท่านก็รู้สึกท้อเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวใหญ่
ค่ะ
ความเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อยู่ในราศีธาตุไฟใจร้อนบ้าง
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีท่านก็วิ่งหนีไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ
วิ่งหนีไปอยู่บ้านเธอเธอมาอยู่บ้านฉันนะคะก็จะสลับเรือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะอ่ะ ก่อนที่เราจะไปต่อที่ดาวพระเสาร์และพระพฤหัสบดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้เวลาใกล้เข้ามาแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ
เบรกหน้าเรามาต่อนะคะ
ค่ะเรามาต่อนะคะ
ค่ะ ขณะนี้ก็พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ